มีไวน์เสียแบบนี้อีกไหมคะ
ไวน์วินเทจพวกนี้ดูยากมากเลยนะครับ อาจจะต้องไล่เช็คเปิดไวน์ทีละขวดเลยครับ
ที่ถ้าเจอไวน์เสียแบบนี้เททิ้งให้หมดนะคะห้ามให้ลูกค้าดื่มเด็ดขาด
ได้ครับ
ลิน เธอเตรียมไวน์เผื่อไว้กี่ขวด
ประมาณ10 ขวดอะ
เธอต้องเตรียมไวน์ให้มากกว่าอาหารไม่ใช่หรอ ลูกค้าดื่มไวน์มากขึ้นช่วงครึ่งหลังของงาน
ไวน์วินเทจพวกนี้มันหายากมากฉันหามาได้มากสุดแค่นี้อะฉันไม่ได้คิดว่ามันจะมีปัญหา
เธอก็ต้องเตรียมให้มันดีหรือเปล่าเธอต้องเช็คให้ดีหรือเปล่ามีนา โทรไปหาซัพพลายเออร์เจ้านี้ถามเขาว่ามีไวน์รุ่นที่เราต้องการไหมแล้วถ้ามีให้เขาส่งกลับมาด่วนที่สุด
ครับผม
ฝากด้วยนะคะ ห้ามให้ลูกค้าดื่มไวน์เสียเด็ดขาด
ได้ครับ
ตามฉันมา เธอน่าจะเป็นคนที่รู้ดีที่สุดว่าไวน์สำคัญกับลูกค้ามากแค่ไหน ถ้ามีลูกค้าแค่คนเดียวดื่มไวน์เสียแล้ว complain เราความมืออาชีพของ VIP ไม่เหลือเลยนะมีนา
ฉันขอโทษจริงๆนะดินคราวหน้าฉันจะไม่ให้พลาดอีก
ช่วงนี้เธอดูไม่มีสมาธิเลยนะ มีเรื่องอะไรหรือเปล่า ฉันถามว่าเธอมีเรื่องอะไรที่ปิดบังฉันอยู่หรือเปล่า ตอบฉันมาสิ
ริน ใจเย็นก่อนนะ ช่วงนี้มีนาเขาป่วยเนี่ย คงมีเบลอกันบ้าง ใจเย็นทั้งคู่
ถ้าเป็นคนอื่น พี่คงจะด่าไม่สนใจว่าเขาจะป่วยแค่ไหน ดูปกป้องมีนาเป็นพิเศษเหมือนกันนะคะ พี่เป็นคนกำชับเองว่างานนี้สำคัญมาก ใครจะพลาดไม่ได้ ถ้าเธอพลาดอีก ฉันไม่ปล่อยเธอไว้แน่ ไม่ว่าใครก็ปกป้องเธอไม่ได้หรอก
ดิน ฉันทำงานมาตั้งนานฉันเพิ่งจะพลาดครั้งนี้ครั้งแรกเองนะ
เธอพลาดในเรื่องที่มันไม่ควรพลาดไง
ทำไมเธอพูดเหมือนกับว่าเธอไม่เห็นความตั้งใจทั้งหมดที่ผ่านมาของฉันเลยอะ
ถ้าความผิดที่เธอทำมันรุนแรง ต่อให้เคยดีแค่ไหน ฉันก็ไม่สน
นี่ฉันมันแย่ขนาดนั้นเลยเหรอลิน
ใช่ไง
เดี๋ยวทั้งคู่
ขอโทษนะครับ คือผมจะบอกว่าไวน์ล็อตใหม่กำลังมาส่งแล้วนะครับ คราวนี้น่าจะพอใช้ทั้งงานแล้วครับ
โอเคดี ริน ริน สงบเสียอารมณ์แล้วก็ ถ้าไหวแล้วเข้าไปในงาน